สวัสดีครับผมวันนี้ผมก็จะมาทำอีกหนึ่งเมนูโปรดของผมนะครับนั่นก็คือแกงส้มปลากระพงนะครับใส่หน่อไม้ดองนะครับส่วนประกอบก็ง่ายๆเลยนะครับเป็นพริกแกงส้มใต้นะครับแล้วก็หน่อไม้ดองนะครับอันนี้ผมล้างน้ำแล้วนะครับแล้วก็เนื้อปลากระพงนะครับแล้วก็ที่ขาดไปได้เลยคือคือน้ำมะขามอันนี้คั้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มะนาวนะครับที่เหลือก็เป็นน้ำปลาน้ำตาลปี๊บแบบนี้นะครับเป็นเครื่องปรุงปกตินะครับเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยครับเริ่มต้นจากการตั้งน้ำให้เดือดก่อนนะครับพอน้ำเริ่มจะเดือดนะครับเราก็จะใส่พริกแกงลงไปนะครับนะครับเอาพริกแกงลงไปละลายแบบนี้เลยนะครับ พอพริกแกงเริ่มเดือดแล้วนะครับเราก็ใส่หน่อไม้เลยครับ หน่อไม้เริ่มเดือดแล้วเราจะมาปรุงรสกันดูหน่อยนะครับ เราก็จะใส่น้ำมะขามลงไปนะครับ ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปหน่อยนะครับ เสร็จแล้วเราจะใส่เนื้อปลาลงไปเลยนะครับ อย่าเพิ่งคนนะครับปิดฝาไว้ก่อนให้เขาเดือดนะครับ ปลาน่าจะสุกแล้วนะครับ จริงๆน้ำปลาแทบไม่ได้ใส่เลยนะครับเพราะผมว่าในหน่อไม้ดองมันเค็มอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ในตัวพริกแกงเนี่ยก็มีกะปิอยู่แล้วนะครับตามสไตล์แกงส้มใต้แล้วจริงๆนะครับ เราจะ ไม่ลืมมะนาวนะครับ บีบมะนาวลงไปเลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับครับแกงส้มปักใต้ ปลากระพงใส่หน่อไม้ดองนะครับ ถ้าเป็นคนใต้ก็จะเรียกว่าแกงส้มนะครับถ้าเป็นคนกรุงเทพก็จะเรียกแกงนี้ว่าแกงเหลืองนะครับจะทานแกงส้มปักใต้ให้อร่อยนะครับเราก็ต้องมีผักสดทานด้วยนะครับแก้เผ็ดนะครับง่ายๆนะครับเพื่อนๆลองไปทำทานกันดูได้นะครับเดี๋ยวผมขอตัวไปรับประทานก่อนนะครับ อร่อยมากเลยครับเพื่อนๆครับ ลองทำทานกันดูนะครับถ้าผมทำได้นะครับคุณก็ทำได้นะครับเดี๋ยวต้องขอเวลาไปหม่ำให้เต็มที่หน่อยแล้วกันนะครับเจอกันเมนูหน้านะครับสวัสดีครับ